วันนี้เป็นวันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้า เราขอนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ประทานไว้ให้กับพวกเรา ซึ่งเราได้น้อมนำมาปฏิบัติ แต่ขอสารภาพก่อนว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความเพียร ความอดทน ความอดกลั้นสูงมาก การทำดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่ว ซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเราไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจ และเพียรพยายามให้สุดกำลัง ในการสร้างเสริมและสะสมความดี เป็นพระราชดำรัสที่ดูเรียบง่าย แต่ทำได้ยากมาก ยิ่งคนในปัจจุบันนั้น หาคนที่จะทำความดี และมีความอดทนอดกลั้นสูงนั้น หาแทบไม่ได้ในปัจจุบันนี้ แต่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในการทำความดีให้เราเห็นมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ปีที่พระองค์ทรงงาน และพระองค์ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์เพื่อประชาชนมาตลอดเวลา ดังนั้นทำความดีอย่างที่พระองค์สอนกันเถอะ และสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้